1096 ในกามธาตุในขณะที่เกิด ขันธ์ห้าเหล่าไหน ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์ทุกจำพวก คือ รูปขันธ์ละถึง วิญญาณขันธ์ในกามธาตุ ในขณะที่เกิดขันธ์ห้าเหล่านี้ ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์ทุกจำพวก ในกามธาตุในขณะที่เกิด อายตนะ11ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์จำพวกไหน ในขณะที่เกิดอายตนะ11คือ จักขายตนะ รูปายตนะ โสตายตนะ ฆานายตนะ คันธายตนะ ชิวหายตนะ รสายตนะ กายายตนะ โผฏฐัพพายตนะ มนายตนะ ธัมมายตนะ ย่อมเกิดปรากฏแก่กามาวจรเทวดา มนุษย์สมัยปฐมกัป เปรต อสุรกาย สัตว์ดิรัจฉาน ที่เป็นโอปปาติกะสัตว์ สัตว์นรก ซึ่งมีอายตนะบริบูรณ์ในกามธาตุในขณะที่เกิด อายตนะ11เหล่านี้ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์เหล่านี้ ในกามธาตุในขณะที่เกิด อายตนะ10ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์จำพวกไหน ในขณะที่เกิดอายตนะ10คือ รูปายตนะ โสตายตนะ ฆานายตนะ คันธายตนะ ชิวหายตนะ รสายตนะ กายายตนะ โผฏฐัพพายตนะ มนายตนะ ธัมมายตนะ ย่อมเกิดปรากฏแก่เปรต อสุรกาย สัตว์ดิรัจฉาน ที่เป็นโอปปาติกะสัตว์ สัตว์นรก ซึ่งตาบอดมาแต่กำเนิดในกามธาตุ ในขณะที่เกิดอายตนะ10เหล่านี้ ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์เหล่านี้ ในกามธาตุในขณะที่เกิด อายตนะ10เหล่าอื่นอีก ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์จำพวกไหน ในขณะที่เกิดอายตนะ10คือ จักขายตนะ รูปายตนะ ฆานายตนะ คันธายตนะ ชิวหายตนะ รสายตนะ กายายตนะ โผฏฐัพพายตนะ มนายตนะ ธัมมายตนะ ย่อมเกิดปรากฏแก่เปรต อสุรกาย สัตว์ดิรัจฉาน ที่เป็นโอปปาติกะสัตว์ สัตว์นรก ซึ่งหูหนวกมาแต่กำเนิดในกามธาตุ ในขณะที่เกิดอายตนะ10เหล่านี้ ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์เหล่านี้